สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้อยู่กับผม ARCH Aladdin นะครับวันนี้เรามารีวิวตะเกียงวินเทจ รุ่นยอดนิยมสะสมนะครับก็คือเจ้าตัว Coleman สองศูนย์ F รุ่นคอหยักชุด burn ทองเหลืองนะครับ ปี หนึ่งเก้าหกหก นะครับอายุห้าสิบหกปีนะครับสติกเกอร์ Coleman เดิมแท้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ยุคเก่าเลยนะฮะ Coleman Patent Pending นะครับการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพก็คือจุดติดไฟแรงสวยเลยนะฮะดวงนี้ใครหาตะเกียงพร้อมใช้งานนะครับ ผมแนะนำดวงนี้เลยนะครับไฟแรงสวยสว่างเลยนะครับพิจารณาไฟได้เลยนะครับ ตัวถังก็ มีตำหนิร่องรอยนะครับตามกาลเวลานะฮะแต่ว่า ดวงนี้ผมแนะนำเลยนะ นะครับเอาไว้ลุยได้สบายๆเลยนะครับ ตัวหมวกก็มี จัดว่าสวยนะมีร่องรอยบ้างนะครับ ใต้ถังเนี่ยนะครับตีตาชัดเจนนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็น Coleman พระอาทิตย์นะครับ